พามาดูดอกฮอลลี่ฮอกนะคะ ดอกฮอลลี่ฮอกที่แม่ผอ.ปลูกเนี่ยปลูก ก็ใช้น้ำหมักที่ สูตรของแม่ผอ.นะคะน้ำหมักสูตรของแม่ผอ.สวยขนาดไหนฮอลลี่ฮอก ทำไมถึงชอบดอกฮอลลี่ฮอกมันมีประวัติสมัยเป็นข้าราชการชั้นผู้น้อยก็ขับมอเตอร์ไซค์เนี่ยผ่าน หน่วยราชการของทหารนะคะ พอเจ้านายคนนี้มาชอบดอกฮอลลี่ฮอกก็ปลูกเป็นแถว แม่ผอ.ก็ไปเห็นก็โอ้ยทำไมสวยจังเลยเป็นข้าราชการชั้นผู้น้อยขับมอเตอร์ไซค์อะค่ะขับมอเตอร์ไซค์ไปทำงานใช่ไหมคะก็ขอผ่านถ้าอ้อมเนี่ยกลัวมันจะเปลืองน้ำมันตั้งแต่สมัย เบนซิน25 บาท ทีนี้ก็เห็นดอกฮอลลี่ฮอกโอ้ก็ชอบดอกฮอลลี่ฮอกพอเจ้านายคนใหม่ มาดอกฮอลลี่ฮอกที่ออกดอกสวยๆนี่ก็ถูกรื้อทิ้งหมดเลยค่ะ เปลี่ยนเป็นดอกดาวเรือง <laughs> ก็เลยบอกว่าเอ๊ะไอ้แค่ดอกไม้นี่ทำไมมันจะต้องข่มนามกันขนาดนั้นก็เลยมีเรื่องเล่าที่เป็นที่มาของดอกฮอลลี่ฮอกแต่จริงๆแล้วก็เลยปลูกไว้ดูเองบ้างที่จริงอะปลูกไว้สำหรับให้เด็กๆมาถ่ายรูปวัน มอบใบประกาศวันที่เด็กๆมารับใบประกาศจบมานะคะก็เลยก็กลัวว่ามันจะออกดอกก่อนหมดก่อนอยู่นะคะแต่มีบางต้นที่ยังไม่ออกก็เล่าให้ฟังว่า แม้กระทั่งเขาก็เลยบอกว่า พอเปลี่ยนหัวหน้างานเปลี่ยนเจ้านายทีของหน่วยงาน ของราชการนี่ ก็จะต้องเปลี่ยนแม้กระทั่งดอกไม้ไม่ใช่แค่โต๊ะเก้าอี้เท่านั้นนะคะดอกไม้ไอ้ข้างทางเนี่ยก็ต้องเปลี่ยนด้วยก็เลยคิดในใจว่าเอ๊ะมันเป็นอะไรที่แปลกๆแม้ ดอกไม้นี่ก็เป็นสัญลักษณ์ของความเกลียดชังด้วยหรืออย่างไรนะคะ ก็เล่าให้ฟังค่ะ